สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ iBiz Insight นะครับ เพราะชัยชนะบนเกมธุรกิจไม่ใช่แค่รู้แต่ต้องลึกครับ ผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะก็ต้องยอมรับครับว่ารัฐบาลก็พยายามที่จะจัดโครงสร้างต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเดินหน้าประเทศไทยขึ้นไปนะฮะ โดยเฉพาะมีการปฏิรูปเศรษฐกิจด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งถือว่าเป็นกลไกหนึ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นที่จะต้องจับตามองกันให้ดีครับ โดยเฉพาะการปฏิรูป เศรษฐกิจ แต่การปฏิรูปเศรษฐกิจนะฮะถ้าจะปฏิรูปให้มันไปได้ดี ก็ต้องปฏิรูปให้ถูกต้องแนวทางครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเทปนี้นะฮะ3ตอนครับจันทร์อังคารพุธเนี่ยเรามาคุยกันเรื่องราวของการปฏิรูปเศรษฐกิจ ประเทศไทยจะอยู่ตรงไหน จะเดินไปแบบไหนอย่างไรนะครับ เจาะลึกกันครับกับผู้ชายคนนี้ครับพี่โก้รัชพลเหล่าวานิชครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละมาคุยกันคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยคุยกันไปแล้วว่า จริงๆ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยจะเดินหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยควรที่จะต้องศึกษาหาข้อมูล แล้วก็ต้องวาง positioning ของประเทศ
คือไม่ได้
ให้เป็น
จะพูดทำนองนั้นก็ได้ว่าหาข้อมูลมันต้องหาอยู่แล้วล่ะแต่ผมว่า
<laughs> จริง ครับ
ปัญหาใหญ่ของประเทศไทยเลยคือว่าประเทศไทยที่ผมบอกว่าทศวรรษที่หายไปเนี่ย คิดไปคิดมาแล้วบางคนบอก20 ปีแล้ว ที่แบบเราหายไปเลยก็คือว่าในช่วง10 ปีแรกไอ้10 ปีที่เราเห็นอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันหายไปเพราะปัญหาการเมือง
ครับ การเมืองอ่ะฮะ
แต่ไอ้10 ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ไป enjoy กับไอ้ธุรกิจที่ พูดง่ายคืออย่างตัวเลขล่าสุดเนี่ยที่โม้ว่าส่งออกได้ 20,000 ล้านเดือนตุลาใช่ไหม
อ่ะฮะ
ที่ตัวเลขออกมาเนี่ย
ครับ
แต่ไปดูจริงๆสัดส่วน GDP ของประเทศไทยเพิ่มการส่งออกอยู่ 74% คือเราก็ enjoy อยู่กับการส่งออกเนี่ยไอสินค้าที่เป็น
สูงมากใช่
OEM อ่ะ
เพราะที่ผ่านมาอ๋อที่พี่บอกว่า20 ปีคือ10 ปีแรกเนี่ยเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่มันทรุดแล้วก็ทำให้ค่าบาทเนี่ยมันอ่อนค่าคนก็เลยหันมาส่งออกมากขึ้นใช่ไหมอีก10 ปีหลังก็คือการเมือง
แล้ว ไอ้ห้วงเวลา10 ปีแรกทศวรรษ10 ปีแรกที่หายไปเนี่ย มันดูเหมือนว่าเศรษฐกิจดีขึ้นหลังจากปี 40 นะฮะแล้วเราก็
ครับ
enjoy กับการส่งออก
อ่า
การท่องเที่ยวอะไรของเราไป แต่ว่าเราก็ไม่ได้เตรียมการที่จะก้าว ไปอีก step หนึ่ง
อือฮึ เออ
เราก็ยังวนเวียนอยู่กับไอ้สินค้าเดิมๆนะแล้วก็พอเรามีปัญหาที่เราเคยพูดถึงบทความของอาจารย์นิเวศเรื่อง
ครับ
Louis Turning Point เนี่ย
อืม
เราก็เริ่มมีปัญหามาเป็นลำดับแล้วล่ะก็คือค่าแรงเรามันเริ่มขยับขึ้นหมายถึงค่าแรงคนไทยเนี่ยนะ
ครับครับ อืม
แล้วก็ลักษณะที่บอกว่าไอ้ภาคเกษตรเนี่ยมันกลายเป็นว่าโดนทิ้ง
เดี๋ยวอธิบาย กฎของ ลูอิส Turning Point ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งซิครับว่ามันเป็นยังไง
คือ Louis Turning Point เนี่ยก็คือจริงๆเนี่ยเขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะที่เป็นเขาคิดโมเดลอาร์เธอร์ลูอิสเนี่ยเขา
อ่าฮะ
คิด แล้วก็ได้รับรางวัลโนเบลด้วยหลักการง่ายๆมันก็คือว่าเขาบอกว่ามันเหมือนสองนักคราประชาธิปไตยของอาจารย์เนก
อือฮึ
ก็บอกโดยลักษณะของประเทศส่วนใหญ่เนี่ยที่มีระบบทุนนิยมเข้ามาเต็มรูปแบบเนี่ยมันก็จะเกิดสภาพ ภาคเกษตรกับภาคอุตสาหกรรม
ครับ
พอช่วงแรกๆเนี่ย ภาคเกษตรมันจะเริ่มถูกทิ้งเพราะว่าไอ้ภาคส่งออกเนี่ยภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันเริ่มจากทดแทนนำเข้าแล้วก็มาส่งออกอะไรเนี่ยมันต้องการได้แรงงานราคาถูก
อืม แรงงานครับ
เพราะว่าไอ้พวกโรงงานที่ใช้ค่าแรงถูกๆทั้งหลายเนี่ยมันย้าย
อืม
มาถ้าเรานึกภาพง่ายคือ การเมนต์เอ่ยเครื่องหนังเอ่ยรองเท้าผ้าใบ
อ่า ครับ นี่คือสิ่งดีๆงามในอดีตของเราที่เราส่งออกได้ดี
นะ
<laughs> แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
แต่ไอ้ธุรกิจพวกนี้เขาเตือนกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ยุคสมัยที่มันเบ่งบานเนี่ยไอ้พวกนี้มัน
<laughs> เออ ครับ อ่า
sunset เขาเรียก sunset industry ก็คือว่า
อ่าฮะ
พอไปถึงจุดหนึ่งค่าแรงมันดันขึ้นมาเรื่อยๆ
ถีบตัวขึ้นมาเมื่อไหร่
ไอ้พวกนี้มันจะต้องเคลื่อนย้ายตัวเองออกไป
อ่า ครับ
นะแล้วที่ผ่านมาช่วง10 ปีก่อนน่าจะถึง10 ปีเนี้ยเรามัวแต่ enjoy กับไอ้การส่งออกพวกนี้สินค้าพวกนี้
อืม
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้า
อืม อืม
อะไรแม้แต่รถยนต์ก็ตามเนี่ยก็คือเราเป็น
อืม
OEM อ่ะนะแล้วเราก็ใช้แรงงานราคาถูก
อ่า อืม
เพื่อถีบตัวเองขึ้นมาแต่นี่พอเราถีบตัวเองขึ้นมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บ มันไม่มีแผนที่ผมพูดตลอดเวลาไม่มีแผน10
อืม
ปีที่จะมองไปข้างหน้า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอมันมาถึงจุดหนึ่งพอบอกว่าค่าแรง300 บาทโครมปึ้งมาทั้งประเทศเนี่ยปุ๊บ
อืม ครับ
สิ่งที่ตามมามันคืออะไรก็คือว่าแรงงานที่มันหลั่งไหลจากภาคเกษตรมา
อืม อืม
เข้าโรงงานที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เริ่มหาทางไปเฮ้ยไปไงวะนี่หมายถึงคนไทยนะขณะเดียวกันพวกโรงงานก็เอาแรงงานต่างด้าวเข้ามา
ครับ อืม
เพราะว่าใช้ค่าแรงได้ถูกกว่าต้องยอมรับว่าถึงแม้เราจะบอกว่าตามกฎหมายนะแรงงานต่างด้าวก็ 300 บาทเนี่ย
ครับ ต้อง 300 บาททั้งไทยทั้งต่างด้าว
แต่มันก็มีต่างด้าวที่ผิดกฎหมายที่มันก็จะถูกมองเป็นอีกเกรดหนึ่งอยู่ดี
ครับ อืมฮึ
ซึ่งก็มีเยอะแยะทุกโรงงานไปหาดูเถอะ
ครับ
แรงงานต่างด้าวที่ถูกต้องจะมีสักเท่าไหร่
ร้านอาหารด้วย
เพราะนั้นเราก็ไปพึ่งแรงงานต่างด้าวมาอยู่ในภาคที่เรียกว่าอะไร unskilled labor ว่าง่ายๆ
ครับครับ
ในขณะที่ ภาคแรงงานเดิมที่เป็นคนไทยก็ไหลเข้าสู่ภาคบริการบางส่วน
อืม อืม
นะฮะแล้วก็เราก็จะเห็นว่า ยังไงก็ตามเนี่ยภาคเกษตรเราก็ถูกทอดทิ้งอยู่ก็มีแต่พ่อแก่แม่เฒ่าทำไร่ทำนาอยู่
อืมฮึ อืมฮึ
หรือว่าคนหนุ่มคนสาวก็ไปทำนาอะไรเสร็จปุ๊บก็ ระหว่างที่รอเก็บเกี่ยวก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพมาขับแท็กซี่มาขายลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่
อ่า
ภาคเกษตรเราโดนทิ้งมาโดยตลอด
ครับ
ทีนี้พอมา10 ปีหลังเนี่ย
อืม
ก็จะไม่มีการปรับตัวอะไรทั้งสิ้นก็ยังมาเจอปัญหาการเมืองซ้ำไปอีก
ครับ
แล้วก็ดันกำลังจะ AEC กันปีหน้าเนี่ย58เนี่ยถ้าพูดกันตรงไปตรงมาคือ พูดผมเห็นในโทรทัศน์มาสัก 3-4 ปีที่พูดเรื่อง AEC เนี่ยแต่ถามมีแผนอะไรรองรับไหม
ก็วันนี้ก็มีเรื่องของภาษา
มิงกลาบา
<laughs> สอนภาษาอย่างเดียว
แล้วสิ่งที่ลูอิส Turning Point เขามองก็คือเขาบอกว่าเนี่ยมันก็จะเกิดสภาพการที่ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้อยู่ในสภาพของ
ครับ
Louis Turning Point เลย
คือ Louis Turning Point เนี่ยโดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือว่าเมื่อเศรษฐกิจมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยค่าแรงมันถีบตัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่ากับการทำเป็นอย่าง OEM อย่างที่พี่โก้บอกภาคอุตสาหกรรมจะเกิดปัญหา
แต่นี่มันจะไปไหนอ่ะ
ทีนี้จะไปไหนล่ะ
มันจะดันต่อไปยังไงหรือว่ามันจะย้อนกลับมาที่ภาคเกษตรซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเฉลยแต่ว่า พูดต่อเรื่องไอ้ลูอิสเนี่ย
ครับ
ผมก็เพิ่งเห็น เนี่ยหอการค้าเนี่ยซึ่งผมก็คิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันต้องมีคนออกมาพูดเรื่องนี้สักที
ครับ
ก็ดีที่เขาไปทำงานวิจัยมา
เป็น
เขาบอกว่าหอการค้าไทยเนี่ยมหาลัยหอการค้าไทย คุณอัดพิสารวานิชเนี่ยคณบดีเศรษฐศาสตร์ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศของ หอการค้าไทยก็ทำบทวิเคราะห์
หอการค้าครับ
การแข่งขันสินค้าไทยและอาเซียน โฟกัสไปที่ตลาดจีนตลาดเดียวนะคือที่เราส่งออกไป เขาบอกถ้าอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ยเจ๊งกระบง
หมายความว่าเราจะแพ้คู่แข่งอาเซียนในการส่งออกไปที่จีน
ถูกต้อง แล้วไอ้ที่เราแพ้เนี่ยแพ้ใครเราแพ้พวก
ทำไม
CLMV
แพ้พม่ากัมพูชาลาวเวียดนาม
เพราะอะไร
ซึ่งวันนี้เราชนะมาโดยตลอด
เพราะอะไรก็เพราะไอ้
ครับ
Louis Turning Point เพราะเรื่องค่าแรงแล้วลักษณะสินค้าที่เราส่งไปก็คือสินค้าที่เคย enjoy กับไอ้ค่าแรงถูก ก็คือส่งเข้าไปขายบางส่วนในจีนได้แต่ขณะเดียวกันพอเราทำไอ้ free trade area ไอ้สินค้าจีนมันทะลักเข้ามาในเมืองไทย สินค้าบางตัวซึ่งก็เป็นสินค้าที่แบบเดียวกันเนี่ยแล้วก็สินค้าจีนกลับเข้ามาตีตลาดเราไม่ว่าจะสินค้าเกษตรหรือแม้แต่ไอ้พวกสินค้าด้าน SME คุณจะเห็นเดี๋ยวนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยไปแถวห้วยขวางเนี่ยคนจีนเต็มไปหมดก็คือเอาของเข้ามาขาย แล้วก็มาพำนักพักพิงกันอยู่แถวนั้นก็จะกลายเป็นชุมชนจีนไปแล้วเนี่ย
ครับผมเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันหรืออะไรอย่างนี้ที่เราเห็นได้ ตอนนี้ของจีนทั้งนั้น
คือไปมาเนี่ยแรงงานจีนถูกอยู่
ครับ
ค่าแรงเขายังไม่ได้แพงมากก็กลายเป็นว่าไอ้ลักษณะอุตสาหกรรมมันก็โยกย้ายถิ่นฐานไปตามค่าแรง
ครับ
อุตสาหกรรมก็ไปตาม CLMV บางส่วนเข้าไปในจีนจีนส่งกลับมาตีไทยอีกอ้าว คราวนี้ไทยก็เริ่มอยู่ในอาการ ไม่รู้จะไปไงมัน deadlock อ่ะ
คือเราส่งไปจีนอ่ะจีนบอกอาจจะใช้ของคุณภาพแค่บางส่วนแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจีนก็ส่งสินค้าที่เราส่งไปกลับมาด้วย
คือเขาอาจจะไปพัฒนานิดหน่อยแล้วเขาก็ส่งกลับมาเอา
เออ
สมมติเอา เห็นภาพชัดๆเลยของเล่นเด็ก
เออ
ทุกวันนี้มีแต่สินค้าจีนนะแต่ สมัยก่อนเนี่ย Made in Thailand นะ
Made in China ทั้งนั้น ครับ
ของเล่นเด็กเนี่ยส่งออกไปหรือชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย
อืม
แต่ก่อนจีนเนี่ยมาซื้อจากไทยแล้วหลังไทย ไอ้สินค้าจีนมันกลับมาตีตลาดไทยแล้ว เพราะฉะนั้นอันนั้นคือจีนนะ
เออเออ
ขณะเดียวกันเนี่ยเขามองว่าไอ้ในงานวิจัยของหอการค้าเนี่ยเขาบอกว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากไอ้ประเทศ CLMV เนี่ยค่าแรงมันถูก
ครับ
และคนไทยเองหรือนักลงทุนบางส่วนไม่ว่าจะจากสิงคโปร์มาเลอะไรเนี่ยก็โยกย้าย ไอ้ฐานการผลิตไอ้พวกสินค้า
อืม
OEM ทั้งหลายเนี่ยไปผลิตในประเทศพวกนี้เพราะค่าแรงมันถูกเพราะฉะนั้นในอนาคตแชร์ที่เข้าไปกินส่วนแบ่งตลาดในจีน มันก็จะมากขึ้นมากขึ้น
อืมฮึครับ
ประเทศไทยก็จะอยู่ตรงกลางที่แบบโดนแซนด์วิชก็คือว่า เราก็ยังไม่สามารถจะหาตัวเองเจอสักทีว่าเราจะไปยังไง
อืม
ตอนนี้พอ position เราไม่ชัดเราก็เบลอตัวเองอยู่อย่างนี้เราก็อยู่ในสภาพ stuck ว่าเอ๊ะยังไงวะเนี่ยกูจะเอาไงดีวะเนี่ย
เออ ไปไม่ถูกไม่รู้จะไปทางไหน
แล้วเราก็มี digital economy เราก็มีล่าสุดบอกว่าจะเป็นศูนย์กลางสำนักงานภูมิภาคข้ามชาติเนี่ยจะโปรโมทลดภาษีกันอุตลุดวุ่นวายไปหมด
ครับ เออ อืม
เรามีแนวคิดเรื่องจะทำเขตเศรษฐกิจพิเศษตามชายแดนอันนี้เท่าที่รัฐบาลเขาพูดมานะ
ครับ อืม อืมฮึ
แล้วอะไรอีกอะเราบอกว่าเฮ้ยเราต้องมาเน้นการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมยืนยันว่าจนถึงวันนี้เนี่ย เราก็ไม่มีโรดแมพด้านเศรษฐกิจชัดๆมันกระจัดกระจายไปหมดไงแล้วผมว่าการจะปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยนอกเหนือจากหาตัวเองให้เจอว่าเฮ้ยประเทศไทย
เออ
จะขายอะไร
อืมฮึ
แล้วเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อลดความเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆมันต้องเดินคู่ขนานกันไปหลายเรื่องมาก
อืมอ่ะสรุปประเทศไทยควรจะขายอะไรยังไง
คือเดี๋ยวกำลังขายอะไรนี่เรื่องหนึ่งแต่ว่าที่ผมบอกมันต้องเดินหลายด้านคือว่า
อ่าฮะครับ อืม
เราไม่ใช่ว่าจะไปโฟกัสว่าปฏิรูปเศรษฐกิจเราจะทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเดียว
อืม
มันต้องพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจลงไป
อ่า
พูดถึงเรื่องการศึกษา
ครับผม
การกระจายอำนาจนี่กินความรวมตั้งแต่เรื่องเนี่ยลงไปสู่อบตอบจให้เขารู้จัก
อืม
ที่จะ develop ตัวเองพัฒนาตัวเองอะไรขึ้นมาซึ่งก็มีทิศทางบางอย่าง
ครับครับ
ที่ไปแนวนั้น
อืม
กระจายอำนาจลงไปถึงเรื่องการศึกษาว่าทำไงที่ในชุมชนเนี่ย
อืม
คือถ้าเราบอกว่าเราต้องการจะดึงคนกลับเข้าสู่ภาคเกษตรในชุมชนท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยเราต้องมีการศึกษาที่เซิร์ฟชุมชน
เออ
ไม่ใช่เป็นการศึกษาที่เซิร์ฟส่วนกลาง
คือตอนนี้เนี่ยการศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่มาจากส่วนกลางแล้วก็ถ้าถามว่า
ไม่ใช่ส่วนใหญ่มาจากส่วนคือส่วนกลางเป็นคนบอกว่าเฮ้ย
สพทอย่างเงี้ยเออเป็นคนดูแล
แต่ถามว่า
ครับ
คนที่ ภาคใต้เนี่ยเขาจำเป็นต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านไหนมันควรจะเซิร์ฟเขาด้านนั้นสมมติว่าเขามีสวนยางเขามีปาล์มน้ำมัน
อืม อืม
เขามีอะไรอีกอะที่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับเขาอะ
ซึ่งการศึกษาควรจะมา
มันต้องตอบโจทย์ในพื้นที่ไง
ในเชิงนั้นมีสวนยางก็ดูซิว่ายางแปรรูปอะไรได้บ้างแล้วก็เข้าไปซึ่งณวันนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีใครทำ
แต่สมมติอีสานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันแล้งเนี่ย
อ่ะฮะ ครับ
เราบอกเฮ้ยมัน โฟกัสซิว่าเราจะทำอะไร
อืม
สมมุติเราบอกว่ามันมีแหล่งผลิตสมัยก่อนนี่คือข้าวหอมมะลินะ
ครับ
เราบอกว่าเฮ้ยเรามาทำกันอย่างจริงจัง มันต้องทุ่มทุนสร้างเลยว่าทำยังไงที่
อืม
develop ทุ่งเขาเรียกทุ่งอะไรที่หอมกุลาร้องไห้หรืออะไรเนี่ยนะ
ทุ่งกุลาร้องไห้อืม
ให้มันเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิชั้นดีให้ได้ก็เอางานวิจัยเซิร์ฟเรื่องคนคือให้การศึกษาทางด้านนี้โดยตรงหาคิดค้นจะทำยังไงใช้น้ำน้อยอะไรก็ว่าไป
อืม ครับ
คือมันต้องไปหลายด้านมาก
คือแต่ละภูมิอืม
และไอ อบตอบจอะไรซึ่งกระจายอำนาจลงไปเอางบลงไปให้เขา
อืม อืม
ไม่ให้คนเขา พอไม่ให้คนเขาไอการพัฒนาด้านคือที่ผมพูดไม่ให้คนความหมายง่ายๆอย่างนี้
เออ
สมมติว่าอบจหนึ่งเนี่ยอยากจะพัฒนาข้าวสายพันธุ์ดี ในจังหวัดตัวเองเนี่ย
ครับ
แต่ไม่มีนักวิชาการการเกษตร ต้องไปพึ่งกรมวิชาการเกษตร
อืม ก็ส่วนกลางอีกนั่นแหละ
ถ้ากรมวิชาการ
เออ
อาจจะส่งนักวิชาการเข้ามาหนึ่งคน
ครับ
แล้วก็ทำงานวิจัยก้องแก้งก้องแก้งอยู่เป็น10 ปีก็ยังไม่มีอะไรเป็นโลเป็นพาย
อืม
มันก็ คือมันต้องปรับทั้งองคาพยพมาในความเห็นผมทีนี้กลับมาเดี๋ยวจะจบตอนนี้ก็คือว่าคุณถามว่าแล้วขายอะไร
อืม เออ
คือผมมานั่งนึกไปนึกมาแล้วผมมาปิ๊งไอเดียเนี่ยผมชื่อชอบนะชอบแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเห็นด้วย 100% กระทรวงพาณิชย์เนี่ยอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะเขาให้ข่าวเล็กๆเนี่ยลงเล็กๆแล้วผมไม่เห็นมีใคร
ครับ
ขยายความ เขาใช้คำนี้
เรื่อง
Think Thailand
Think Thailand
แล้วเขาบอกว่า ในรายละเอียดเขาเนี่ยเขาบอกกำลังทำโปรเจกต์ที่จะประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการของไทยที่มีศักยภาพในตลาดต่างประเทศ ก็ตามฟอร์มและ
อือฮึ
ข้าราชการไทยก็บอกว่าตามนโยบายของพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะ
รัฐมนตรีพาณิชย์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คือคิดเองไม่เป็น
ครับ
ตามนโยบายของผู้มีอำนาจ แล้วก็บอกว่าเนี่ยทำให้ผู้ซื้อได้รู้จักสินค้าไทยในมุมมองต่างๆมีคุณภาพมาตรฐานว่าไป
เออ
ทั้งหมดนี้ก็คือว่าเมื่อกี้แซวข้าราชการไปนิดหน่อยนะคือคงจริงอาจจะเป็นคนคิดอะ
<laughs> ครับ เออ
แต่ ต้องบอกว่าฉันไม่ได้คิดอะ นู่นตัวใหญ่เขาคิดซึ่งนี่คือ
อ๋อ
mindset ของข้าราชการไทย
ก็
ก็กล้าหน่อยสิ
รัฐม นตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นี่เขาก็ซีกับดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
ก็ไม่รู้ล่ะใครคิดก็แล้วแต่ละ
เขาอาจจะมีทีมงานส่งมาหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ล่ะ
เออ
แต่นี่คือข้าราชการไทยเหมือนไปจับอะไรสักอย่าง
<laughs> ครับ
ไปตามจับ ตามคำสั่งของอธิบดี
อันนี้อธิบดีเป็นคนพูดนะแหมเขาให้เกียรติไม่เกี่ยวกันหรอกเอาต่อ
อาแซวไปนิด แต่ที่กลับมา Think Thailand เนี่ยผมซื้อ
ครับ
คำนี้แต่ไม่ได้ซื้อ ทั้งหมดของอันนี้ คือผมบอกว่าเฮ้ย เข้าท่าว่ะ
เออ
คือถ้าเราบอกว่าเราต้องการให้ต่างประเทศเนี่ย Think Thailand เนี่ย
เออ
แล้วมาต่อ มันจะมีอะไรมั่ง
อืม
คอนเซปต์ก็คือขายประเทศไทยอะแหละ
ครับผมอืม
แต่ อะไรล่ะที่ประเทศไทยจะขายได้ เอาให้ชัดๆแล้วพอ
อืม
หาจุดโฟกัสตรงนี้ได้ปุ๊บ ไอ้องคาพยพส่วนอื่นๆไม่ว่าที่ผมพูดเนี่ยเรื่องการกระจายอำนาจแผนการศึกษา แผนปรับโครงสร้างภาษีโครงสร้างเศรษฐกิจเรื่องคนเรื่อง
คน อ่า อ่า
เงินเรื่องทุนเนี่ย
อ่า
เข้าไปหาไอ้สามไอ้โฟกัสที่เห็น
อ่า
ว่าไอ้ Think Thailand คืออะไรคุณอยากให้ต่างชาติเขา
ครับผม
คือเราต้องยอมรับว่าเราไม่มีแบรนด์ที่
อืม
strong มากพอที่จะไปพังงาด
ครับผม
ในโลกเหมือนซัมซุงเหมือน Apple เขาเหมือน
อืม
หัวเว่ยอะไรเนี่ยซึ่งพวกนั้นเขาใช้เวลาเป็น10 ปี
แต่เขาก็ทำไง
ของเรา มี CP มีไทยเบฟมีอะไรก็จริงเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นอายของไทยอ่ะ
ครับ เออ
นึกออกปะ
อ่า
ทีนี้ผมบอกให้ไม่ต้องไปเสียเวลาว่าไปให้เอกชนพัฒนาแล้ว ก็เขาก็พัฒนาเข้าไปปล่อยเข้าไป แต่ประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยถ้าเราบอกว่าเฮ้ย Think Thailand
อืม
แล้ว เมื่อคุณคิดถึงประเทศไทยคุณคิดถึงเรื่องอะไรบ้าง
อือฮึ เออ
ถ้าคุณคิดถึงเรื่องอะไรบ้าง
ก็มีเรื่องของแรงงานการค้าทาส
บ้า ไม่ใช่ผมก็บอกว่า
<laughs> นี่ต่างประเทศเขามองอยู่ตอนนี้
ไม่ใช่ผมกำลังบอกว่าเฮ้ย
คือยังไงครับ
ผม เห็นคำนี้แล้วผมว่าเฮ้ย Think Thailand เราคิดถึงอะไรวะ
อ่ะ
เราบอกครัวโลก
ความสวยงามของประเทศ
สมมติเราบอกว่าเฮ้ยเราเป็นแหล่งผลิตอาหารที่
ครับ อืม
ชั้นยอดของโลก
ครับผม
พูดกันมาชาติหนึ่งแล้วเนี่ยนะครัวโลกเนี่ยนะ
อ่า อืม
World Kitchen โปรโมทกันอยู่พักแล้วก็ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
ไปครับผม
มีแต่ตอนนี้แข่งเชฟกระทะเหล็กกันนะ
เออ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 เอาวัตถุดิบจากต่างประเทศด้วยนะครับ
ไทย Travel
ไทยทราเวลท่องเที่ยว
ใช่ไหม
ครับผม มีอะไรอีก
มีอะไรอ่ะไทย Healthy
เอออันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่น
ก็คือเนี่ยด้านสุขภาพเรื่องไอ้ hub สุขภาพพูดกันมานานแล้วสปาอะไรเนี่ยกินความรวมไปหมด
ครับ
มี คนแก่ บริการด้านสุขภาพทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
อ่า
hospitality อะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
อ่าครับ
ก็คือเรื่องพวกนี้คือจุดเด่นๆของเรา
อืม หมดแล้วเหรอ
อย่างอื่นมีไหมล่ะ
<laughs> เมื่อก่อนยังมีประเทศไทยแฟชั่นโลก
คือไอแฟชั่นนี้ก็อาจจะมาอยู่ในกลุ่มนี้ได้แต่ถามว่าเฮ้ยคุณจะไปสู้อะไรกับมิลานคุณจะไปสู้อะไรกับฝรั่งเศส
ไม่ได้ แค่อินเดียสู้ได้หรือเปล่าอินเดียนี่เขามีช่องแฟชั่นเออ
ก็น่าเด แต่ เราถามตัวเองก่อนดิจุดแข็งของเราคืออะไร
ครับ
เราบอกว่าเฮ้ยตอนนี้สภาพการที่เป็นอยู่เนี่ยเอาแค่ว่า
เออ
ไอ้สินค้าอุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้พึ่งแรงงานคนไทยเท่าไหร่แล้วล่ะ
ครับ
ไอ้พวก skilled labor อาจจะเป็นแรงงานไทยนะก็ไปพัฒนาสายอาชีวะให้เข้าสู่
อืม อืม
ตลาดแรงงาน แต่ว่าไอ้ที่เป็น unskilled labor เนี่ยมันไม่ใช่คนไทยแล้วทุกวันนี้
อืมอืม
ก็โอเคก็ทำไปแต่ว่าเอาแบบพอทรงทรง
อืม
ทรงทรง ไม่ต้องไปเน้นแล้ว
คือไม่ต้องไปอัดเงินให้ความช่วยเหลืออะไรมากเกินไป ควรที่จะมา restructure กันใหม่ แล้วก็มาดูซิว่า
คุณ ถูกต้อง
หนึ่งสองสามพี่บอกสามอันที่พอมีโอกาส
แต่ผมว่าที่เด่นที่สุดแล้วจะตอบโจทย์แก้ปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจอะไรได้มากที่สุดนะแล้วมันจะทำให้ทุกอย่าง
อืม อืม
ความหมายผมก็คือว่าแล้วเดี๋ยวไอ้เรื่องอื่นมันจะตามเข้าไปด้วยเนี่ยนะ
คือ
คือคุณโจทย์ผมคือดึงแรงงานภาคเกษตรที่ไหลเข้ามาสู่
อือฮึ
แรงงานภาคอุตสาหกรรมเนี่ยกลับบ้านสักที
วันนี้เขาก็บอกไม่มี
ถึงเวลาแล้วที่จะเอาเขากลับบ้าน
คือถ้าเกิดว่าอุตสาหกรรมตอนนี้บ่นว่าเฮ้ยไม่มีแรงงาน ไม่ต้องไปซีเรียสเพราะเราจะ restruc
ก็ใช้พม่าลาวยวนอยู่แล้วอ่ะ
เพราะเราต้องการที่จะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ให้ความสำคัญกับการเกษตร
คือ
ดึงไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้หรือ
ผมถามคุณง่ายๆอย่างนี้ทุกวันนี้เนี่ยไอการที่เอาแรงงานภาคเกษตรที่ควรจะอยู่ในภาคเกษตรเนี่ยคนหนุ่มคนสาวเนี่ย
อ่ะ ครับ อืม อืม
เข้ามาอยู่โรงงานเนี่ยจะโรงงานนิคมที่ไหนก็แล้วแต่หรือมาเป็นพนักงานเสิร์ฟมาเป็น
ครับ
บริกรมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สภาพชีวิตเขาเนี่ย มันดีตรงไหน เงินเดือน 15,000 บาทเนี่ยมันพอรับประทานไหม
อืม เออ
ทุกวันนี้ก็ไม่พอรับประทานอยู่เนี่ยช่างกล้องเราทั้งหลายเนี่ย <laughs> เงินเดือน 20,000 สมมติ 20,000 ต้นๆหรือ 15,000 20,000 แค่เอาหลักอยู่ด้วยเพื่อความอยู่รอดเนี่ยนะ
ครับ อืม
อาหารให้ครบ3มื้อเนี่ยขี้หมูขี้หมาก็10,000 กว่าบาท
อืม
แล้วต้องมาเช่าบ้านอยู่อีกเพราะว่าด้วยความที่มาจากต่างจังหวัด
อืม อืม
ก็ต้องมาเช่าบ้าน
อืม
ไม่มีปัญญาซื้อบ้านหรอกต้องซื้อบ้านสมัยนี้เอาจะซื้อที่ไหนอะ
อืม เออ
ก็ต้องเช่าบ้านเงินก็ทิ้งเปล่าไปเรื่อยๆ
เออ ครับ
4,000 5,000 ทุกเดือนชาตินี้จะได้เห็น บ้านได้อยู่บ้านกับเขาไหมก็ไม่ได้อยู่
อืม อืม
แล้วก็ห่างไกลครอบครัว
คือพี่โก้มองว่าไม่ดีต่อทั้งแรงงานแล้วก็ไม่ดีถ้าเกิดเอาแรงงานภาคการเกษตรมา
มันไม่เห็นจะ สภาพสังคมมันก็แย่
ไม่ดีทั้งแรงงานไม่ดีต่อภาคการเกษตรที่จะได้มีคนหนุ่มคนสาวคนที่มีหัวคิดคนที่มีไฟ
ใช่ไหม ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็ไม่มี
คือคนหนุ่มสาวเข้ามาในเมืองก็ไม่ได้มาแล้ว
เออ
happy นะ
เออ
มันอาจจะ happy แรกๆอ่ะแต่ว่า
ครับผม
ถามจริงๆเรียนจนจบปริญญาตรีได้เงินเดือน 15,000พ่อแม่ส่งลูกเรียนสมมติเป็นภาคเกษตรเนี่ยโอ้โหขายที่ขายนากลายเป็นเช่านาทำกินแล้วเนี่ย
อ่า อืม อืม
เพื่อส่งให้ลูกตัวเอง
ครับ
ได้เรียนจบปริญญาตรี
อืม
เพื่ออะไรเพื่อได้เงินเดือน 15,000 บาท
ซึ่งมันไม่ใช่นะฮะ
ซึ่ง มันใช่ไหม
ผมว่าตอนนี้คุณผู้ชมอยากรู้แล้วแหละว่าเอ๊ะแล้วภาคการเกษตรที่พี่บอกว่าเฮ้ยเอาดึงแรงงานกลับไปมันควรจะปฏิรูปอะไรยังไง
ผมว่า
ต้องไปตอนหน้า
ผมทิ้งท้ายไว้นะผมทิ้งท้ายไว้
ครับ
ไม่มีจังหวะไหนดีกว่าจังหวะนี้อีกแล้วที่จะแก้เรื่องนี้เอาภาคเกษตรกลับมาในจังหวะเนี้ย
จริงขนาดนั้นเลยนะฮะเอาละติดตามตอนหน้าตอนนี้ขอบคุณพี่โก้มากครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเปิดหัวมาก็เริ่มมันซะแล้วนะฮะสำหรับการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยครับคุณผู้ชมครับซึ่งพี่โก้ก็บอกว่าฮะว่าจริงๆก็ Think Thailand เนี่ยก็เอาสิ่งที่ชาวโลกก็คิดขึ้นมาสิฮะว่าเอ๊ะพูดถึงประเทศไทยนึกถึงอะไรนึกถึงอาหารนึกถึงการท่องเที่ยวนะครับคุณผู้ชมครับรวมไปถึงนึกถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว แบบนี้เนี่ยต้องมาคุยกันยาวครับคุณผู้ชมครับติดตามต่อตอนหน้าแล้วกันนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการดีๆแบบนี้นะฮะผ่าน3ช่องทางหลักครับไม่ว่าจะเป็น News One นะครับแล้วก็ True Vision 71 นะครับหรือว่าช่องทางเว็บไซต์นะครับ2เว็บไซต์นะครับ manager.co.th แล้วก็ ibizchannel.com ครับตอนนี้ผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ